ประเด็นสำคัญในวันนี้ก็คือว่าผู้ที่ติดเชื้อใหม่เขากลัวที่จะใช้ยาต้านไวรัส หรือหมอยังไม่ยาต้านไวรัส เขาจะทำยังไง เรามีโอกาสที่จะช่วยเขาได้ไหม ถ้าเราช่วยเขาได้มันจะเป็นเรื่องที่ใหญ่มากเลยครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีการรับสมัครผู้ติดเชื้อใหม่ที่ยังไม่ได้รับยาต้านไวรัสนะครับ แล้วก็ทำให้เขามีเชื้อ HIV หมดฤทธิ์คือตรวจไม่เจอเชื้อ HIV แล้ว ที่ฝรั่งเขาเรียกว่า functional cure คือเปรียบเสมือนหาย แต่บอกว่าหายไม่ได้เพราะอาจจะมียังมีเชื้อ HIV เหลืออยู่ แต่ไม่พบนะครับเราใช้ภาษาไทยว่า HIV หมดฤทธิ์มาดูรายแรกครับ คุณเอ็มนะครับ คุณเอ็มนี่ตรวจไม่พบเชื้อแล้วเป็นเวลาเกือบหกปีนะครับนี่คุณเอ็มเนี่ยเข้ามาด้วยเชื้อ HIV สามหมื่นสี่พัน นะครับ ตอนนั้นเราแค่แค่สี่แคปซูลต่อวัน ก็ลดไปเหลือ สามหมื่นหนึ่งพัน เราเห็นว่ามันช้าไป ผมก็เลยเพิ่มให้เขาเป็นเก้าแคปซูลครับ ภายในสามเดือนต่อมาก็เหลือ หกพัน นะครับ แล้วหนึ่งปีตรวจไม่เจอครับ และตรวจไม่เจอต่อเนื่องเป็นเวลาเกือบหกปีแล้วครับ และหลังๆเขาก็ใช้จำนวนเหลือสี่แคปซูลนะครับ เราถือว่าเป็นรายที่หนึ่ง ของโลก ที่เกิด functional cure หรือเชื้อ HIV หมดฤทธิ์โดยสารสกัดจากพืชกินได้ของของเรานะครับ รายที่ผมที่แสดงรายที่สองนี้นะครับ มีเชื้อ HIV อยู่ สามร้อยสิบสี่ นะฮะ ภายในสองเดือนเหลือ แปดสิบหก นะ ควรจะลงไปที่ศูนย์แต่กลับไม่ลงขยับขึ้นไปเนื่องจากไม่ได้ดูแลตัวเองดีนักนะครับขึ้นไปเป็น ห้าร้อยเก้าสิบแปด แต่ก็ลงมาเหลือ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะ เหลือ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด สองร้อยเจ็ด และ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ และ แปด เดือนก็ตรวจไม่พบนะก็ตรวจไม่พบต่อเนื่องนะคือเกิด functional cure อีกครั้งหนึ่งครับ คนเหล่านี้ไม่ได้ใช้ยาต้านนะครับ รายต่อไปครับ HIV อยู่ที่ เก้าหมื่นสองพัน นะครับ ภายใน สาม เดือนครับ ตรวจไม่เจอเลยครับ แล้วก็ไม่เจอต่อเนื่องนะครับ รายต่อมาครับ HIV หนึ่งหมื่น นะครับ ตรวจไม่เจอเลยนะครับ ภายใน สี่ เดือนนะครับ แล้วก็ไม่เจอต่อเนื่องนะครับ ก็เกิด functional cure นะครับ รายที่เจ็ดครับ รายนี้น่าสนใจครับ น่าสนใจคืออะไรครับ เชื้อไวรัสเขามีถึง สองล้านห้าแสนสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อาการของเขาร่อแร่มากแล้ว เพราะก็ติดเชื้อ HIV มา สาม ปี ในร่างกายของเขาเนี่ยไม่ได้ใช้ยาต้านไวรัสเนื่องจากด้วยเหตุผลบางประการแพทย์ไม่ให้ใช้ยาต้านไวรัส แต่ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยเชื้อแบคทีเรียเชื้อราเชื้ออะไรเต็มไปหมด ก็กินยาต่างๆ มาตลอดเวลา สาม ปี ก็ HIV ก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ แต่อาการผลข้างเคียงทำให้เขาแย่มาก รายนี้ อยู่ในสภาพที่เกือบไม่ไหวแล้วล่ะ จริงๆเป็นความกรุณาของอาจารย์ชาญวิทย์ครับ ซึ่งท่านท่านนั่งอยู่ตรงนี้ครับ อาจารย์ครับปรากฏตัวหน่อยครับนะ อาจารย์ชาญวิทย์เห็นว่าไม่ไหวแล้วนะก็เลยส่งมาครับ ก็อาจารย์ชันวิทย์ก็คือคนที่ช่วยชีวิต ในคนนี้นะครับ แล้วก็ส่งมาให้เรานะครับ เราก็ดูท่าทางเดินก็จะไม่ไหวนะ คุณแอดพนักงานของเราก็บอกไปตรวจ HIV ดูซิไปที่สภากาชาดนะครับ ก็ปรากฏว่า เดินบอกแป๊กบอกแทบจะไม่ไหวนะครับ แต่ก็ไปตรวจก็พบว่า ซี ดี โฟร์ อยู่ที่สามหรือไงสองหรือสามเนี่ยเกือบจะไม่มีแล้ว แล้วเชื้อ hiv อยู่ที่สองล้านห้าโอ้เราก็กุมศีรษะว่าเราจะช่วยเขาไหวหรือเปล่า แต่อาจารย์ชวิตส่งมาเราก็ต้องดูอะนะฮะโอ้โอเค ภายในหกเดือนครับ เปรี้ยงเหลือหกสิบเก้าครับ นะจากสองล้านห้าเหลือหกสิบเก้าแน่นอนเดือนต่อมาครับ ตรวจไม่เจอครับ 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 เพราะฉะนั้น จากสองล้านห้าแสน ภายในเจ็ดเดือนครับ ตรวจไม่เจอ HIV นะครับ เป็นรายที่ติดเชื้อนานที่สุด มีเชื้อไวรัสมากที่สุดที่เราทำให้เกิด functional cure หรือเชื้อ HIV หมดฤทธิ์นะครับ ต่อไปครับ รายนี้ ห้าหมื่นเก้าพัน เริ่มต้น เหลือ สองหมื่นสี่พัน ในหนึ่งเดือน เดือนต่อมา หมื่นเก้าพัน เดือนต่อมา หมื่นสี่พัน แล้วก็ปีถัดมาครับ อีกหกเดือนต่อมาไม่เจอแล้วครับ แล้วก็ไม่เจอต่อเนื่องนะครับ อีกรายหนึ่งครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ เชื้อ HIV ไม่เยอะนะฮะ เพิ่งจะติดเหลือ สองร้อยเก้าสิบ นะครับ ในเดือน ในเดือนแรกนะครับ เดือนที่สองตรวจไม่เจอแล้วครับ เดือนที่สาม สี่ ห้า หก ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึง เดือนที่สิบ ก็ตรวจไม่เจอเชื้อ HIV ครับ ดูอีกรายนะครับ คุณเค ตรวจไม่พบเชื้อ ต่อเนื่อง ยี่สิบสาม เดือนนะครับ และปัจจุบันหยุดใช้นวัตกรรมนี้แล้ว ดูซิว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับ เขาเข้ามาเชื้อ HIV ไม่เยอะครับ แต่ภายในหนึ่งเดือนครับ ตรวจไม่เจอแล้วครับ นะครับ แล้วก็ไม่เจอ ไม่เจอ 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 จนเบื่อแล้ว ยี่สิบสาม ครั้งก็ไม่เจอนะครับ เขาก็เบื่อแล้วนะ หลังจากตอนตอนหลังๆเขากินแค่สองแคปซูล เขาก็อยากจะรู้ว่าเขาหายหรือเปล่า เขาก็เลยหยุดนะครับ หยุดใช้ของเรานะครับ ครับ
ผมก็เข้ามาเข้าร่วมโครงการ แอปโก Fitness Challenge เมื่อเดือนมกราคมครับ โดยใช้ เก้า แคปซูลต่อวัน ภายใน หนึ่ง เดือน HIV ภายในตัวผมก็ตรวจไม่พบเชื้อแล้ว แล้วก็ ซี ดี โฟร์ ก็เพิ่มขึ้นมาอย่างสวยงาม หลังจากนั้นอีก สี่ เดือนต่อมา ผมก็ยังใช้ เก้า แคปซูลต่อวันอยู่ เปอร์เซ็นต์ ซี ดี โฟร์ ก็ยังเพิ่มขึ้นตามปกติ แล้ว HIV ก็ตรวจไม่เจอ ก็เลยลด ลงมาเหลือแค่ สี่ แคปซูลต่อวัน แล้วนี่ก็ใช้ สี่ แคปซูลต่อวันมาเป็นเดือนที่เจ็ดแล้ว สรุปแล้วใช้นวัตกรรมแอปโก้มาครบหนึ่งปีเต็ม ตรวจไม่เจอ HIV มาต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเมื่อร่างกายก็ยังแข็งแรงอยู่ จึงทำให้เกิดความรู้สึกว่า HIV คงหมดไปครับ บ๊ายบาย HIV สวัสดีครับ ผมชื่อเคครับ วันนี้ผมจะมาเล่าจากการที่ได้ใช้นวัตกรรมเอโก้จนเกิดภาวะ HIV สงบ ใช้นวัตกรรมนี้มาเกือบสองปีแล้วนะครับ แล้วตรวจก็ไม่พบเชื้อล่าสุดเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ผมได้หยุดการใช้นวัตกรรมเอโก้มาเกือบหนึ่งเดือนนะครับ และเมื่อวันที่ สิบเก้า ที่ผ่านมาผมได้ไปตรวจก็ไม่พบเชื้อแม้จะไม่ได้ใช้นวัตกรรมเอโก้นี้แล้วก็ตาม อย่างไรก็ตามถึงวันนี้จะไม่ได้ใช้นวัตกรรมเอโก้แต่ผมก็ยังดูแลตัวเองควบคู่อย่างต่อเนื่อง จึงทำให้ร่างกายแข็งแรงปราศจากเชื้อ HIV ได้อย่างเต็มร้อย และมีความรู้สึกว่าตัวเองอาจหายขาดจาก HIV แน่นอน เพราะเชื้อในร่างกายตรวจไม่พบแล้ว แต่อาจารย์บอกว่าจะต้องติดตามผลอีกระยะหนึ่ง และสุดท้ายนี้อยากให้กำลังใจกับคนที่ติดเชื้อว่า HIV อาจหายขาดได้ถ้ารู้จักเลือกสิ่งที่ดีให้กับตัวเองและดูแลสุขภาพตัวเองอย่างต่อเนื่อง ขอเป็นกำลังใจให้ครับ